ข้อนี้นะคะเขาบอกว่าตัดเชือกยาวท่อนละหนึ่งเศษเก้าส่วนสิบหกเซนติเมตรนะคะจำนวนสิบสองท่อนจากเชือกยาวยี่สิบสี่เซนติเมตร ถ้าการตัดแต่ละครั้งเสียเชือกไปสิบหนึ่งส่วนสิบสามเซนติเมตร จะเหลือเชือกยาวกี่เซนติเมตรนะคะเพราะฉะนั้นก็คือ จำนวนสิบสองท่อนใช่ไหมคะ ที่ตัดเชือกไปคือสิบสองท่อนแต่ละท่อนยาวเท่าไหร่หนึ่งเศษเก้าส่วนสิบหกนะคะแต่อย่าลืมว่าทุกครั้งที่ตัดเชือกจะสูญเสียเชือกไป หนึ่งส่วนสิบสาม นะคะจากนั้นก็ทั้งหมดนี่คือเชือกที่เราตัดได้แต่ว่าถามว่าเชือกเหลือเท่าไหร่ก็ต้องเอามาลบจากจำนวนยี่สิบสี่ซึ่งเป็นความยาวเชือก นะคะเพราะฉะนั้นสมการก็คือยี่สิบสี่ลบด้วยสิบสองอันนี้เราต้องใส่วงเล็บนะคะ อ่ะ สิบสองคูณกับอะไรคูณกับเชือกเป็นท่อนๆท่อนละเท่านี้แล้วก็บวกที่สูญเสียนะคะเวลาทำต้องต้องทำไงก็คืออ่ะลำดับที่หนึ่ง นะคะทำเศษส่วนคละเป็นเศษเกินก่อนนะคะ อ่ะข้างในคืออะไรสิบหกเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าส่วนสิบหก นะคะบวกกับหนึ่งส่วนสิบสาม เห็นไหมอ่ะทีนี้ตรงนี้นะคะสิบหกกับสิบสามเราก็เป็นไงคะ สิบหกกับสิบสามแล้วก็หาคอรนอนะสิบหก สิบสาม สิบสามมันเป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะทำอะไรไม่ได้ก็ต้องคูณอย่างเดียวแล้วค่ะตอนนี้สิบหกก็ต้องคูณด้วย คูณด้วยสิบสามส่วนสิบสามนะคะสิบสามก็ต้องคูณด้วยสิบหกส่วนสิบหกอ่ะคูณเข้าไปเลยค่ะ นะคะตรงนี้เราก็จะได้ว่าเท่าไหร่ อ่ะยี่สิบห้าคูณสิบสามนะ ยี่สิบห้าคูณสิบสามจะเป็นสามสองห้าบวกกับสิบหก นะคะส่วน สิบหกคูณสิบสาม นะคะคือสองร้อยแปด เสร็จแล้วก็คูณด้วยสิบสอง นะคะ ตรงนี้ อันนี้ได้เท่าไหร่คะ สามสองห้าบวกกับสิบหกก็คือสามสี่หนึ่งนะคะตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็นสามสี่หนึ่งไปเลย อืม สามสี่หนึ่งแล้วก็สิบสองเข้าไปคูณใช่ไหม แล้วค่อยไปลบจากยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นะคะ ค่ะ เสร็จปุ๊บเนี่ยตรงนี้มันตัดกันได้นะเอาสองตัดง่ายๆเลย นะคะ เราก็จะได้ว่า ยี่สิบสี่ ลบ สาม ส่วน ห้าสิบสอง อ่ะ สาม คูณด้วย สามร้อยสี่สิบเอ็ด ส่วน ห้าสิบสอง นะคะ ซึ่งตัวนี้คูณกันแล้วจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันยี่สิบสาม นะ หนึ่งพันยี่สิบสาม อ่ะ เราก็ทำตรงนี้ต่อ นะคะ ขอย้ายขึ้นมาข้างบนนี้นะ เท่ากับเท่าไหร่ ยี่สิบสี่ ก็ต้อง ลบเท่าไหร่ฮะ หนึ่งพันยี่สิบสาม ใช่ไหม ส่วน ห้าสิบสอง นะคะ ห้าสิบสอง คูณ ยี่สิบสี่ เข้าไปเลย หนึ่งสองสี่แปด นะคะ ลบ หนึ่งพันยี่สิบสาม ส่วน ห้าสิบสอง นะคะ ตัวนี้จะได้ สองสองห้า นะคะ ส่วน ห้าสิบสอง นะคะ หรือทำเป็นเศษคละนะคะ ก็คือ สี่ สองร้อย นะคะ เศษ สิบเจ็ด ส่วน ห้าสิบสอง เนี่ย อันนี้จะเป็นคำตอบนะคะ ถามว่าเชือกเหลือเท่าไหร่ก็คือตรงนี้นะคะ เชือกจะเหลือ สี่ เมตร อ่ะ สี่ เซนติเมตร สิบเจ็ด ส่วน ห้าสิบสอง นะคะ สี่ เศษ สิบเจ็ด ส่วน ห้าสิบสอง เซนติเมตร เป็นคำตอบค่ะ